แม่เอ้ย ทางปลา มันตาเสิร์ชแล้ว ใส่แหยงอยู่ทางกูบักกะเดาดู พุ้นล่ะ ติดปลา เบิ่ง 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 พุ้นล่ะ ท่วม ท่วมมาฮอดส้วมหมดแล้ว ท่วมมา เอ้ย ยุบแน่เดี๋ยวบัดเนี่ย มื้อเช้านี่หลายเกิน ยุบลงแน่แล้วล่ะ อ่าฮะ พุ้นน่ะ มันบ่ตกซ้ำลงมาก็ยุบแล้วล่ะ ของตาเสิร์ชเราใส่แหยง ใส่กับทางถนนนาอีหนุ่ยเนี่ย เด้อค่ะ ไปเอาดอกจอกมาสั้นไว้ ย่านไปนำน้ำหมด เออ เออ พุ้นล่ะ โอ้ย พุ้นล่ะ ปลาเป็นแยงอะ พุ้นล่ะ เต้นสวดสวดสวดอยู่
แม่ปูนี่
ปลาใส่แยง ปลาใส่แยง
แม่ปูนี่
เอาน้ำมาใส่ปะเนี่ย เอาน้ำมาใส่ ตัวตายตัวยัง
ตายตัวนั้น
เออ
นี่ตายหมดแล้ว
เรือที่ได้กินน่ะ มานอนอยู่นี่น่ะ เมื่อคืนน่ะ นอนยามแยงอยู่เนี่ย บ่ต้องไปทางใด ให้บักแกมานอนเป็นหมู่ น้ำท่วมกันเลยหม่องใดก็ได้ เอา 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 พุ้นล่ะ ในบ้านในเฮือนก็เมี้ยนกวาดแปนแล้ว
มันกวาดแปนแล้ว
ถ้าแม่นมันมากะว่ากันใหม่ เอา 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 เพีย ลงบักหอยอะ ท่วมเบิดพุ้นล่ะ ลงบักหอยอะ น้ำท่วมเบิด เฮ็ดจั่งใดดีพุ้นล่ะ ลงบักหอยผู้ขา น้ำท่วมเต็มเลยพุ้นล่ะ ลงหอยลงปู น้ำท่วมเบิด เอา เอา เอาเท่านี้ละ เอา ผักมีที่ใบมีจัด บักพร้าวบักเพิ่วท่วมหมด กล้วยเก้ย เอา เดี๋ยวเห็น พุ้นน่ะ บ่เหลียวเห็นฮอดข้าว เหลียวเห็นแต่ไฟนี่ ไฟนั่นบ่เห็นเลย ท่วมมิดจัด ฮอดยายายตะลอง โอ้ย พ่อแม่เคยค่ะ พุ่นเหลีย พุ่น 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 ขาวอากลากแค่ผ้า ผ้า ผ้าพุ่นน่ะ พ่อแม่เคย นาอีหนุ่ยท่วมจนบ่เห็นอีหยัง แม่เคยเอ้ย สามมื้อนี้มัน